สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์เนนสิรินะครับ วิทยากรจากสถาบันฝึกอบรมสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคอร์สออนไลน์หลักสูตรติว ไอ ซี Plain ของผมนะครับ โดยหลักสูตรนี้มีสโลแกนว่าตรงประเด็นทุกความรู้เพื่อมุ่งสู่สนามสอบครับ จุดเด่นของคอร์สนี้นะครับก็คือผมจะมีการช่วยเน้นย้ำเนื้อหาสำคัญที่สามารถออกข้อสอบได้บ่อยๆเนี่ยให้กับพวกเรานะครับ เราจะได้ไม่ลืมเนื้อหาสำคัญพวกนี้ครับ และถ้าเป็นเนื้อหาคำนวณเนี่ยผมก็จะมีการสอนแบบเป็นขั้นตอนเลยนะครับ เช่น โจทย์ข้อนี้ถามอะไรนะครับ ถามแบบนี้ต้องใช้สูตรไหนนะครับ แล้วสูตรคืออะไร พอเรารู้สูตรแล้วแทนค่ายังไง พอแทนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเครื่องคิดเลขยังไง ผมก็จะสอนให้แบบเป็นขั้นตอนเป็น step แบบนี้เลยนะครับ คือเนื้อหาหรือว่าโจทย์คำนวณเนี่ย ถ้าเกิดเราทำแบบเป็นขั้นตอนได้นะครับ โจทย์พวกนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ พอโจทย์ง่ายเราก็ทำโจทย์ได้ พอเราทำได้ก็จะมีความมั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้นครับ และหลักสูตรเนี่ยก็จะมีแบบฝึกหัดกว่า สองร้อย ข้อเลยนะครับ ให้เราได้ฝึกทำก่อนที่จะไปลงสนามสอบจริงด้วยครับ แล้วผมก็จะช่วยเฉลยให้แบบข้อต่อข้อเลยนะครับ การที่เราได้ทำโจทย์ไปพร้อมกันนะครับ มันมีข้อดีคือผมก็จะช่วยแนะนำเทคนิคในการทำโจทย์ต่างๆให้ เช่นการหา keyword ของโจทย์นะครับ คือโจทย์บางข้อเนี่ยจะมีเนื้อหาค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าเกิดเราอ่านไปเนี่ยเราอาจจะสับสนได้นะครับ แต่ถ้าเราหา keyword ของโจทย์เจอเนี่ย โจทย์ข้อนั้นก็จะง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะช่วยแนะนำในการหา keyword ของโจทย์แต่ละข้อให้นะครับ ส่วนเอกสารประกอบการบรรยายเนี่ย ผมก็จะมีการรวบรวมเนื้อหาสำคัญทั้งหมดเอาไว้ให้ในเอกสารแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้อ่านทบทวนได้อีกครั้งเลยครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการสอนของคอร์สนี้กันครับ
อ่าตัวอย่างในสไลด์เนี่ยเขาบอกว่า ผู้ลงทุนเนี่ยได้ลงทุนในหุ้น A เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมปีห้าหนึ่งนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วต่อมาในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมในตอนปลายปีเนี่ยราคาเนี่ยมันปรับตัวเป็นหนึ่งร้อยสิบฮะเพราะนั้นถ้าซื้อไอ้หนึ่งมกราเนี่ยต้นปีต้นปีร้อยหนึ่งแล้วใช่ไหมครับแล้วสามสิบเอ็ดธันวาเนี่ยปลายปีเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วระหว่างปีห้าหนึ่งเนี่ยบริษัท A จ่ายปันผลมาให้ห้าบาทนะแสดงว่าระหว่างปีได้ปันผลมาอีกห้าบาทให้เราหาอัตราผลตอบแทนนะเนี่ยโจทย์ให้หาอัตราผลตอบแทนเดี๋ยวเราขีดเส้นใต้ก่อน โจทย์ให้หาอัตราผลตอบแทนนะครับเพราะฉะนั้นสูตรผลตอบแทนเราคืออะไรครับปลายลบต้นบวกปันผลหารต้นใช่ไหม ปลายเราเท่าไหร่ครับปลายนี่ไงปลาย สามสิบเอ็ดธันวาใช่ไหม ปลาย หนึ่งร้อยสิบบาทเพราะนั้นปลายเราคือหนึ่งร้อยสิบ เห็นไหมครับลบต้นต้นก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมครับราคาต้นปีลบต้นคือหนึ่งร้อยมีปันผลไหม อ่ามีได้ปันผลกี่บาทครับห้าบาทก็บวกห้าเข้าไปแล้วก็หารต้นก็คือหนึ่งร้อยกดเครื่องคิดเลขออกมาก็หนึ่งร้อยสิบลบร้อยได้อ่าลองกดเครื่องเลขตามกันไปก็ได้นะครับหนึ่งร้อยสิบลบร้อยก็ได้สิบ สิบบวกห้าได้สิบห้า สิบห้าหารร้อยก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ทำเป็นเปอร์เซ็นต์คูณร้อยก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แบบนี้นะครับ
สุดท้ายนี้ผมหวังว่าผู้เรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจจากคอร์สนี้ และไปสอบผ่านกันได้ทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ